สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้กุ้งมาที่สาขา 3 กันนะคะ จะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่น B2140 นะคะ ซึ่งเป็นรถขนาดเล็กไปพร้อมกับโครงกันอ้อยนะคะ ตอนนี้ลูกค้าถามหากันมาเยอะเลยนะคะ รถรุ่นเล็กนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพามารีวิวกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถรุ่น B2140 นะคะคูโบต้าไปพร้อมกับตัวโครงกันอ้อยแบบนี้เลยนะคะ ราคา 169,000 บาทนะคะ จะมีโครงกันอ้อยแล้วก็ตัวตัดหญ้ามือ2นะคะ ราคา 169,000 บาทนะคะ รถสภาพค่อนข้างเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพารีวิวสภาพรถรอบๆคันนะคะ เดี๋ยวดูที่ยางหลังกันนะคะ ยางหลังยังอยู่ในสภาพที่ประมาณ 75-80% นะคะ ดอกยางยังสูงอยู่ใช้ได้นะคะ สีสันตัวล้อตัวล้อกระทะนะคะ สีเดิมเลยนะคะ ดูห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะแท้จากโรงงานนะคะ เบาะเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชั่วโมงการทำงานกันนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ เดี๋ยวกันนะคะ 1,300 ชั่วโมงนะคะ 1,300 ชั่วโมงนะคะ ดูสภาพรอบๆคันดูยางนะคะ ยางอยู่ที่ประมาณยางหน้าอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 80% นะคะ ตัวล้อกระทะสีสันเดิมๆนะคะ สีตัวรถก็สีเดิมนะคะ ลูกค้า สภาพรถค่อนข้างเดิมๆนะคะ รอยมาร์กก็ยังมีอยู่นะคะ ดูสภาพรอบๆคันกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ สภาพรถ รอยมาร์กก็ยังมีอยู่นะคะ ลูกค้า สีเดิมนะคะ สีสันเดิมๆนะคะ ราคา 169,000 บาทนะคะ ไปพร้อมกับตัวโครงกันอ้อยและตัวตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าจะเป็นตัวตัดหญ้ามือสอง สภาพท้ายรถนะคะ อันนี้ก็สีสันเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยดามนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวกุ้งจะให้ช่างนะคะ เข้ามาทดสอบระบบกันนะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะ เดี๋ยวเวลาทดสอบระบบเราจะเข้าเกียร์หลายๆเกียร์ทดสอบเกียร์หลายๆเกียร์ให้ลูกค้าดูนะคะ รถคันนี้นะคะไปพร้อมกับชุดโครงกันอ้อยนะคะ แล้วก็ ตัวตัดหญ้ามือสองนะคะ ราคา 169,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หากลูกค้าสนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 063-453-9224 ค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ จะสามารถสั่งซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาทดสอบระบบได้ที่พูนเสมอแทรคเตอร์สาขา 3 ได้เลยนะคะ ขอรูปภาพขอคลิปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเพลาปั่นทำการทำงานกันนะคะ เดี๋ยวดูเพลาปั่น PTO ตัวเพลาปั่น PTO ใช้งานได้ปกตินะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะคะ อันนี้จะเป็นห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ปกตินะคะ น้ำไม่ดันนะคะ อันนี้มันแค่ใส่น้ำไปเยอะเฉยๆน้ำไม่ได้ดันพุ่งออกมานะคะรอยม้าก็ยังมีอยู่นะคะลูกค้ารถคันนี้นะคะสภาพเดิมๆเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะติดต่อสอบถามได้เลยนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์สาขา3นะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กุ้งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ